หลังจากที่เลิกงานแล้วนั้นข้าพเจ้าได้ชวนไอ้หวังกับไอ้หนุ่ม ไปกินเลี้ยงสังสรรค์กันที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกเรานั่งดื่มกินกันอย่างมีความสุขสนุกสนานคุยโม้โอ้อวดแลกเปลี่ยนประสบการณ์อันงี่เง่าเต่าตุ่นไร้สาระกันอย่างเมามัน จน กระทั่งเวลาได้ล่วงเลยผ่านพ้นไปไวเหมือนโกหก และในที่สุด เจ้าของร้านก็เดินมาที่โต๊ะของพวกเราแล้วพูดขึ้นว่า ร้านจะปิดแล้วนะ อะไรนะ เท่าแก่จะปิดร้านแล้วเหรอผมถามด้วยความประหลาดใจ ก็ใช่สิวะ ก็นี่มันจะตีหนึ่งแล้วนี่ ขืนเปิด เกินเวลา เดี๋ยวพวกตำรวจก็แห่กันมาจับนะสิ เท่าแก่พูดอย่างมีอารมณ์ โถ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  ร้านเหล้าเล็กๆโกโลโกโส เพิงหมาแหงนของเฮียเนี่ยตำรวจที่ไหนมันจะมาจับให้เสียเวล่ำเวลา ถ้าเป็นผับเป็นบาร์ใหญ่ๆโตๆก็ว่าไปอย่าง ไอ้หวังปากหมาอีกแล้วเสือกไปว่าร้านเหล้าสุดที่รักของเฮียแกได้ พูดอย่างนี้ก็สวยสิวะเฮียโกะออกอาการฉุนเฉียวใบหน้าแดงก่ำ พอเห็นดังนั้นข้าพเจ้าจึงรีบยกมือขึ้นมาพนม ผมต้องขออภัยเฮียด้วยนะครับ พวกผมไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกร้านเฮียเลยจริงๆ ไอ้หวังเพื่อนผม เวลามันเมาทีไร มันก็จะกลายเป็นคนปากหมาทุกที เฮียได้โปรดยกโทษให้เพื่อนผมด้วยนะครับ อย่าได้ไปถือสาหาความหรือโกรธเคืองไอ้คนแบบนี้มันเลย มันออกจะเป็นคนบ้าๆบอๆและกว่าที่ข้าพเจ้า จะทำให้เฮียโกะยอมยกโทษให้กับไอ้หวังได้ ก็ทำเอาข้าพเจ้าถึงกับต้องอ้อนวอนกันอยู่นานเลยทีเดียว อ่ะ คราวนี้อัวจะยกโทษให้ก็ได้ แต่ต่อไปนี้พวกเอ็งสามคน ไม่ต้องเสนอหน้ามาที่ร้านอัวอีกต่อไป เข้าใจไหมพวกเราถูกเฮียโกะไล่ออกจากร้านอย่างกับหมูกับหมา และที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะไอ้หวังคนเดียวเลย เสือกปากไม่ดี แต่ก็ยังดีนะที่เฮียโกะแกไม่ถีบพวกเราออกมาจากร้านของแก และทีนี้จะเอายังไงกันดีจะกลับหรือว่าจะไปกินต่อผมหันมาถามไอ้หวังกับไอ้หนุ่ม มีร้านไหนที่มันเปิดเกินเวลาบ้างล่ะ ไอ้หนุ่มถาม ข้าพเจ้าส่ายหน้า ช่วงนี้ตำรวจค่อนข้างที่จะเข้มงวดกวดขันเสียด้วยเนี่ยสิ ร้านไหนฝ่าฝืนมีหวังโดนปรับกระเป๋าฉีกเลยละมึง และในระหว่างที่พวกเราสามคนกำลังปรึกษาหารือกันอยู่นั่นเอง หูของข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียง คนร้องเพลงดังแว่วมากับสายลม เฮ้ย แถวแถวนี้มีร้านคาราโอเกะด้วยหรือวะ ผมถาม ด้วยความสงสัย ไอ้หนุ่มกับไอ้หวังส่ายหน้า ใครแม่งจะไปรู้วะ กูไม่ใช่คนแถวนี้สักหน่อย ไอ้หวังพูดจายียวนกวนประสาทอีกแล้ว แต่โบราณท่านว่า อย่าถือคนบ้า อย่าว่าคนเมา ข้าพเจ้าจึงไม่อยากที่จะไปถือสาหาความกับมัน เอาอย่างนี้ดีไหม พวกเราลองเดินไปดูกัน ถ้าเจอร้านคาราโอเกะ ก็เข้าไปนั่งดื่มเบียร์เย็นๆกันต่ออีกสักสองสามขวด แล้วค่อยแยกย้ายกันกลับ ซึ่งเมื่อตกลงกันตามนี้แล้ว พวกผมสามคนจึงได้พากันเดินตามเสียงเพลงนั้นไป และในที่สุดพวกเราก็ได้มาเจอกับร้านคาราโอเกะเข้าจริงๆเสียด้วยสิ ซึ่งร้านคาราโอเกะแห่งนี้เป็นร้านเล็กๆที่มีคนในร้านนั่งดื่มกินกันอยู่เพียงแค่สองคนเท่านั้นเอง ส่วนพนักงานในร้านนั้นเท่าที่เห็นก็มีอยู่กันแค่สามคน รวมเบ็ดเสร็จในร้านมีอยู่กันแค่ห้าคนด้วยกัน พวกผมสามคนจึงไม่รีรอ รีบเดินตรงปี่เข้าไปในร้านทันที ต้องขอบอกก่อนว่าร้านคาราโอเกะแห่งนี้ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนพื้นที่กว้าง ลักษณะของร้านเหมือนกับกระท่อม หลังขนาดย่อยๆ ที่เปิดโล่งทั้งสี่ด้าน รอบๆร้านนี้มีแต่ความมืดปกคลุม และสถานที่ตั้งของร้านค่อนข้างที่จะอยู่ห่างไกลจากชุมชนพอสมควร และในระหว่างนั้นเอง หญิงสาววัยกลางคนที่แต่งตัวสวยๆ ดูท่าว่าเธอคนนี้จะเป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะ ร้านนี้เป็นแน่แท้ ได้รีบเดินออกมาต้อนรับพวกเราสามคนด้วยสีหน้าแววตายิ้มแย้มแจ่มใส ก่อนจะเชื้อเชิญให้พวกเราเข้าไปนั่งภายในร้านกัน ทุกอย่างก็ดูปกติดี เรื่องการบริการก็พอใช้ได้ แต่ทว่าทำไมข้าพเจ้าถึงกลับรู้สึกแปลกๆยังไงชอบกล บรรยากาศภายในร้านคาราโอเกะแห่งนี้มันดูอึดอัดยังไงบอกไม่ถูก แขกโต๊ะข้างๆก็เอาแต่นั่งเงียบ ไม่พูดไม่จา ซึ่งมันดูผิดปกติอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว อีกทั้งสีหน้าแววตาของเด็กเสิร์ฟก็ดูเศร้าสร้อย ไม่มีชีวิตชีวาเอาเสียเลย ผิดกับเจ้าของร้านที่เอาแต่ยิ้มหน้าละลื่น อยู่ตลอดเวลา ซึ่งข้าพเจ้าว่าเจ๊เจ้าของร้านจะยิ้มมาก เกินความจำเป็นไปแล้วด้วยซ้ำ ยิ้มจนดูน่ากลัว ยิ้มจนดูน่าขนลุกเลยก็ว่าได้ เฮ้ย กูว่าร้านนี้มันดูแปลกๆอยู่นะ ผมสะกิดไอ้หนุ่ม บอกมันถึงความผิดปกติบางอย่าง แปลกยังไงวะ ไอ้หนุ่มถามกลับ ก็มึงลองดูทุกคนที่อยู่ภายในร้านสิวะ ท่าทางของแต่ละคนมันดูพิลึก อยู่นะ ไอ้หวังส่ายหน้า ก่อนที่มันจะยกแก้วขึ้นมากระดกพรวดเดียวจนหมดเกลี้ยง เหลือก็แต่เพียงฟองเบียร์ติดอยู่ที่ก้นแก้วแต่เพียงเท่านั้น กูก็ไม่เห็นว่าคนในร้านจะดูผิดปกติตรงไหนเลยนี่หว่า จะมีก็แต่มึงคนเดียวนี่แหละที่สมองดูผิดปกติ ไอ้หวังหันมาตะคอกตวาดใส่ผม แต่ถึงกระนั้นผมก็ไม่ถือสาหาความคนบ้าๆบอๆอย่างมันหรอก พอเบียร์หมดไปได้สองขวด เจ้าของร้านก็ได้หันมาถามกับพวกผมว่าจะรับเบียร์เพิ่มอีกไหมคะ แต่ทว่าการหันหัวของเจ๊นั้นมันออกจะดูพิสดารไปหน่อย ก็คือ แกหันหัวมาโดยที่ตัวของแกไม่ได้ขยับเลย ไม่ได้เขยื้อนเคลื่อนไหวเลยแม้แต่น้อย นี่หัวแกหมุนได้รอบเลยหรือไงเนี่ย ซึ่งนี่ไม่ใช่ความสามารถพิเศษแล้ว แต่มันเป็นความสามารถของผีชัดๆ เมื่อพวกเราสามคนเห็นดังนี้แล้ว ต่างก็พากันร้องจากออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะ ยังมีเด็กเสิร์ฟอีกสองคนนั้นที่เดินหิ้วหัวมาที่โต๊ะของพวกเราอีกต่างหาก แค่นี้ก็แย่จะพออยู่แล้ว ก็ดันมาเจอแขกในร้านที่มีอยู่ด้วยกันสองคนนั้น ซึ่งตอนแรกที่เอาแต่นั่งนิ่ง คราวนี้ก็แปรเปลี่ยนมาเป็นเงยหน้าขึ้นและแสยะยิ้มกว้าง จนปากแทบจะฉีกมาถึงรูหูให้กับพวกเราทั้งสามคน ยิ้มนั้นน่าสยดสยองเป็นยิ่งนัก ข้าพเจ้ากับเพื่อนๆตัดสินใจวิ่งหนีออกจากนอกร้านในทันที และไม่คิดที่จะหันหลังกลับไปมองอีกเลย ซึ่งในภายหลังข้าพเจ้าก็ได้มาทราบเรื่องราวของร้านคาราโอเกะผีสิงแห่งนี้ ที่หลอกหลอนพวกเราสามคนในค่ำคืนนั้น จนเกือบจะจับไข้หัวโกนกันเสียให้ได้ เรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อสองเดือนที่แล้ว อยู่ๆก็มีคนเมาเดินถือปืนเข้ามาภายในร้านคาราโอเกะ จากนั้นก็ทำการกระหน่ำยิงคนในร้านจนเสียชีวิตทั้งหมดห้าศพ ไม่มีใครรอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว และนี่ก็คือเหตุการณ์สยองขวัญที่นำมาเล่าสู่กันฟังในครั้งนี้ ซึ่งหวังว่าทุกท่านจะชอบนะครับ พี่จุนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ของพี่จุนกันด้วยนะครับ และพี่จุนก็จะนำเรื่องผีเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์มาเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนฟังกันอีกนะครับ สวัสดีครับ